ทำไมพระองค์ถึงบอกว่าให้นึกถึงความตายทุกวัน แต่อย่าบอกว่าจะตายเมื่อไหร่ นึกถึงความตายทุกวันเพราะความตายไม่มีตัวกำหนด เนี่ยนี่คือเหตุผลแบบนี้ ดูสิ อันนี้เป็นไงอ่ะ พระพูดบอกให้ระลึกถึงความตายเนี่ย บอกว่าไม่น่าพูด แต่พอไปดูหมอเขาบอกว่าดวงคอขาดดวงเลือดออกวิ่งกลัวกันใหญ่ หอบสังฆทานแทบไม่ทันจะไปทำบุญวันนี้ก็ลางานแทบไม่ทัน มันเป็นแบบนั้น จริงหรือไม่ นัดอะไรสำคัญยกเลิกหมดอ่ะถ้าเขาบอกว่าวันนี้ถ้าคุณไม่ทำวันนี้คุณตายแน่ เชื่อ แต่ถ้าพระบอกว่าถ้าคุณมานั่งปฏิบัติธรรมวันนี้คุณตายแน่ไม่เชื่อ เห็นไหม มันสวนทางไหม นั่นเป็นแบบนั้น พอผีเจ้าเขาทรงหมอดูบอกหน่อยเชื่อทุกอย่าง ไม่รู้เทพเจ้าองค์ไหนพากันไปกราบไปไหว้ เนี่ย จริงไหมเต็มไปหมด ใบกล้วยใบตองธูปเทียนเนี่ยเสียปั๊บเนี่ยขายดีขายดีหมดอ่ะ นี่ มันเป็นแบบนั้นนะ พอพูดโดนใจหน่อยรับไม่ได้อีกนั่นไง ที่เราพูดแบบนี้ได้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ทำนี้มันคือคนนับถือในพุทธศาสนา ถ้าคนบอกว่าฉันไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเอานั่นน่ะไม่ก้าวก่ายคุณนั่นน่ะมันสิทธิ์ของคุณ แต่คนในพุทธศาสนาเนี่ยสิคนเดินเข้าวัดมาเนี่ยบอกให้ควักบัตรประชาชนออกมาทุกคนจะบอกเลยว่าเนี่ยนับถือศาสนาอะไร ถ้าเขานับถือศาสนาอื่นเขาจะไปว่าให้เขาไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขา จริงหรือไม่